Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็ อย่างที่เคยคุยกันใน ในสัปดาห์ที่แล้วมั้งนะครับ ที่บอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ก็อาจจะรีวิวหนังสือรัวๆเลยนะครับ ก็เลยว่าจะสัปดาห์ละสักสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นเรื่องที่อาจจะ เอาเอามาจากหนังสือแหละ แต่ว่าเป็นมุมอีกมุมนึง หรือว่าเป็นมุมประสบการณ์มุมที่จะมาชวนคุยนะครับ นอกจากการรีวิวหนังสืออย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้หยิบ เอาเนื้อหาบทหนึ่ง นะครับ จากหนังสือชื่อ one thousand plus Little Habits of Happy Successful Relationships ของคุณ Mark and Angel Chernoff ถ้าใครติดตาม Nopadol's Story มาโดยตลอดเนี่ย ยังจำได้นะ ผมอ่านหนังสือของคุณ Mark Angel Chernoff มา อยู่เล่มหนึ่งนะครับ ก่อนหน้าหน้านี้นะครับ ชื่อคล้ายๆแบบเนี้ยนะครับ อันนั้นก็คือชื่อว่า one thousand plus Little Things Happy Successful People Do Differently นะครับโหรีวิวมาเป็นปีๆเลยล่ะ เพราะว่าจะ ก็ไม่ได้ไม่ได้หยิบหนังสือมารีวิวรวดเดียวนะ คือมันเป็นเรื่องเป็นบทเล็กๆ บทสั้นๆ แล้วก็มีข้อคิดต่างๆ ก็จะหยิบมาอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้ง สามครั้งนะครับ ก็เลยอยากที่จะกลับมาบรรยากาศแบบนั้นบ้างนะครับ นอกเหนือจากการที่จะเอาหนังสือมารีวิวกันเป็นเล่มๆอย่างเดียวนะครับ อ่ะวันนี้จะเอาเรื่องนี้มาฝาก เป็นเรื่องที่เขาเขียนบอกว่า เอ่อ สิบสอง วิธีนะครับที่จะทำให้เราเลิกกังวล ในเรื่องที่คนอื่นคิดกับเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายคนเป็นแบบนี้เนาะคือเราชอบกังวลความคิดของคนอื่นว่าเขาจะคิดกับเรายังไงนะครับ บางทีเอ๊ะเราพูดไปแบบนี้เขาจะคิดกับเรายังไงนะเขาจะว่าเราหรือเปล่านะนู่นนี่นั่นหรือว่าเราจะทำอันนั้นหรือเราเราไม่ทำอันนี้เนี่ยโอ้คนอื่นเขาจะว่าเราไหมอะไรเงี้ย หนังสือเล่มนี้ไอ้บทนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมีสิบสองวิธีนะ ที่จะช่วยให้คุณเลิกกังวลเรื่องพวกนี้ได้นะครับ อันแรกนะให้เราคิดว่า ความกลัวเรื่องพวกนี้ มันคือปัญหา มันไม่ใช่ว่าเขาคิดกับเรายังไงหรอก ไอ้ความกลัวว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงนี่แหละคือตัวปัญหาของจริงของเราเลย คือถ้าเราไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เนี่ยนะมันก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าเขาจะว่าเราหรือไม่ว่าเราทำไมต้องไม่สนใจรู้ไหมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเรา control เขาไม่ได้หรอก ถ้าเขาจะว่าเขาก็ว่าครับไม่ว่าเราจะกังวลหรือไม่กังวลนะเขาก็ว่าเราอยู่ดี หรือถ้าเขาจะไม่ว่าเรานะ เขาก็จะไม่ว่าเราอะไม่ว่าเราจะกังวลหรือไม่กังวลเพราะฉะนั้นความกังวลไม่ได้ทำให้เรื่องมันดีขึ้น พูดแบบนี้ผมผมไม่ได้บอกว่าอ๋อถ้างั้นอยากจะพูดอะไรก็พูดเลยไม่ต้องไปแคร์เขาไม่ใช่นะคนละมุมนะ คือจริงๆเนี่ยเวลาเราจะพูดอะไรเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดก่อนก่อนหน้านั้นนะ ถ้าเรามีสติเราคิดคิดดีแล้วเราก็จะตัดสินใจที่มันถูกต้อง แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันไม่มีไม่มีเหตุผลที่จะมานั่งกังวลเพราะว่ามันพูดไปแล้วไง อย่างดีที่สุดก็คือเป็นบทเรียนสมมุติว่าเราพูดจาไม่ดีไปแล้วเขาไม่ชอบเรา เราก็เป็นบทเรียนว่าวันหลังเราอย่าไปพูดจาแบบนี้กับเขานะครับอย่าไปพูดจาแบบนี้กับคนอื่นนะครับ แต่สิ่งที่เราไม่ควรทำคือโอ้ยเขาจะยังไงเขาจะแย่ว่าเราไหมคือคิดไปอย่างที่ผมบอกคิดไปก็ถูกว่าถ้าเขาจะว่า ไม่ใช่ว่าเราคิดปุ๊บแล้วเขาจะรู้สึกดีแล้วเขาจะไม่ว่าเราอ่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นคิดเลยกังวลเลย แต่กังวลไม่ได้ช่วยอะไรแล้วไง ถ้าเรา เอ่อ กังวลแล้ว ถ้าเขาจะไม่ว่าเราเขาก็จะไม่ว่าเราอยู่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่ที่จะช่วยลดความกังวลก็คือให้เรารู้ว่าความกังวลนั่นแหละตัวปัญหาและเป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้ด้วยนะครับ อันที่สองนะครับให้เราบอกว่าให้เราคิดว่ามันไม่เป็น the end of the world หรอกมันโลกมันไม่แตกหรอก เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เลยนะไอ้ที่เรากังวลเนี่ยนะ คนนั้นจะชอบเราไหมไม่ชอบเราไหมเนี่ยเอาตรงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาระดับที่แบบว่าเป็นความเป็นความตายอะ โดยส่วนใหญ่เพื่อนเราจะคิดกับเรายังไงอะไรเงี้ย ต่อให้เขาไม่ชอบเรานะ มันก็ไม่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าเขาจะเลิกคบกับเราเขาจะเกลียดเราสุดขีดน้อยมากนะที่จะเป็นเคสแบบนั้น แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว เพื่อนเราเคยเคยพูดอะไรที่เราดูขัดอกขัดใจผมเชื่อว่าเรามีประสบการณ์แบบเดียวกันแต่ถามว่าเราตัดเพื่อนเลยไหม คงไม่มั้งคงหงุดหงิดเพื่อนว่าโหยพูดงี้ได้ไงวะเฮ้ยสักสัปดาห์นึงสองสัปดาห์แล้วก็มาคุยกันใหม่คบกันใหม่ บอกอาจารย์ไม่อ่ะเพื่อนผมอ่ะผมพูดนิดเดียวมันตัดเพื่อนเลย เฮ้ยถ้าเกิดเขาขนาดนั้นเนี่ยผมว่าก็ดีแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนที่แบบว่าเราพูดแบบอะไรที่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญมากแล้วเขาเขา โอ้โห ถึงกับตัดเพื่อนก็แปลว่าเราก็อาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนเขาอ่ะตรงๆนะแล้วเขาก็อาจจะไม่เหมาะที่เป็นเพื่อนเราด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คืออย่าไปคิดสุดโต่งนะอย่าไปคิดอะไรที่มันแบบเวอร์วังอลังการว่ามันจะแบบเลวร้ายขนาดนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้น ข้อที่สามนะ ให้เราตีความหมายคำว่าคำปฏิเสธให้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 ดีนะครับ คือบางทีเนี่ยคำว่าไม่เนี่ยนะมันไม่ได้ ไม่ได้เป็นคำที่โหดร้ายนักหรอก แล้วอย่าเอาคำปฏิเสธมา devalue ตัวเราเองอย่าให้คำปฏิเสธของคนอื่นเนี่ยมาทำให้ตัวเองด้อยค่า เขาบอกสมมุตินะมันมีคนคนหนึ่งเนี่ยหยิบเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งเลยหยิบขึ้นมานะ แต่ไม่รู้ว่าเพชรตัวนี้มันคือเพชรแล้วก็โยนทิ้งไปเนี่ยคุณคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรระหว่างเพชรนั้นไม่มีค่า กับไอ้คนที่โยนทิ้งไม่มีความรู้ ถ้าถามแบบนี้ผมคิดว่าคนตอบได้ง่ายเลย ก็คือแบบที่สองคือคนโยนทิ้งไม่มีความรู้ บอกเหมือนเราอ่ะเราก็เหมือนเพชรอ่ะทำนองนั้นนะ เราถูกปฏิเสธเนี่ยถ้าเราไปตีความว่าเรามันไร้ค่าเนี่ยเราก็จะไม่มีแรงที่จะทำอะไร แต่ถ้าเกิดไปตีความอีกแบบนึงว่าเออเขาอาจจะไม่มีความรู้ในเขาอาจจะรู้จักเราไม่ดีพอ ถ้าเขารู้จักเราดีเนี่ยเขาคงไม่ปฏิเสธเรา เพราะนั้นเนี่ยปัญหาอยู่ที่เขานะไม่ได้อยู่ที่เรา ผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้แบบแปลว่าเฮ้ยอย่างนี้เข้าข้างตัวเองดีว่า เราจะไม่พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงตัวเองครับพัฒนาตัวเอง แต่อย่าไปด้อยค่าตัวเองครับ เรามีคุณค่าเหมือนเดิมนั่นแหละ เรามีแต่จะดีขึ้นดีขึ้น เอาคำปฏิเสธมาเป็นกำลังใจดีสักกว่านะครับ เราไปสมัครงานเขาไม่รับเราเนี่ยอย่าไปคิดแค่ว่าโอ้ยคนอย่างฉันมันเฮงซวย คนอย่างฉันมันไม่ได้เรื่อง อย่าไปคิดแต่มุมนั้นอย่างเดียว แน่นอนอะไรที่ทำให้เราดีขึ้นเราไปปรับปรับปรับปรุง เราไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอันนั้นดีครับ แต่ว่าอย่าไปคิดว่าเรามันไม่ไม่ได้เรื่องด้อยค่า บางทีเนี่ย คำปฏิเสธจากเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จักความสามารถของเรา เจ เค Rowling ที่เป็นคนเขียน Harry Potter ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์เป็น สิบ สิบ สำนักพิมพ์นะครับ ก่อนที่ เจ เค Rowling เขาจะได้มีโอกาสได้ตีพิมพ์และกลายเป็นตำนาน กลายเป็น Harry Potter ให้ให้กับเราได้อ่านนะครับ หรือ Howard Schultz คนที่ก่อตั้งเอ่อ Starbucks เนี่ยเขาก็ถูก เขาไปกู้แบงค์นะตอนนั้นน่ะเพื่อที่จะมาตั้ง Starbucks เนี่ย เขาบอกว่ารู้สึกจะถูกปฏิเสธมา สองร้อย กว่าที่อ่ะคือก็ยังไม่ให้กู้ไม่ให้กู้ ซึ่งถ้าเขาแบบรู้สึกว่าตัวเขาแย่แล้วเขาล้มเลิก เราก็จะไม่ได้มี Starbucks ให้ให้เห็นในปัจจุบันนะครับ หรือ classic case อีกอันนึงคือ Walt Disney โอ้ยกว่าที่เขาจะสร้าง theme park เนี่ยเขาถูกปฏิเสธมาแล้วไม่รู้กี่กี่เป็นร้อยร้อยหนน่ะจาก investor เพราะเขาไม่ได้เป็นคนรวยแล้วก็มีเงินไปสร้างเองนะ แต่สุดท้ายเราก็มีดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์เวิลด์ให้ให้ให้โลกรู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมองคำว่าปฏิเสธว่าอาจจะเป็นปัญหาของคนที่ถูกปฏิเสธที่เขาไม่รู้จัก potential และไม่รู้จักศักยภาพของเรา แต่วงเล็บไว้นิดนึงตัวเราก็ต้องนั่งมองตัวเองนิดนึงว่ามีอะไรที่เราพัฒนาได้อีกนะ แต่อย่าไปทำให้เราท้อใจนะครับ อันที่สี่นะ ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ให้เรารู้ว่าเออเราเราเราอยากที่จะมีความสุข เราอยากที่จะเราอยากจะรู้สึกยังไงให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ อย่าไปโฟกัสว่าเราไม่อยากรู้สึกยังไง เฮ้ยฉันไม่อยากทุกข์ฉันไม่อยากกลุ้มส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนทุกข์และคนกลุ้ม ให้เราโฟกัสที่เราสิ่งที่เราอยากรู้สึกเช่น เราอยากจะรู้สึกมีความสุข เราอยากจะรู้สึกยินดีไปกับคนอื่น เราอยากจะรู้สึกอะไรโฟกัสในอันนั้นนะครับ แล้วอันนี้ต่อยอดนะ เพราะอ่านหนังสือเรื่องกฎแรงดึงดูดมาเพิ่งรีวิวไปเมื่อสัก สองสาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาบอกรู้สึกยังไงมันจะได้แบบนั้น ถ้ารู้สึกไม่อยากทุกข์มันจะทุกข์นะเขาคำว่าไม่มันไม่มีอยู่ในกฎแรงดึงดูดนะให้รู้สึกว่าอยากมีความสุขเราจะดึงดูดความสุขเข้ามา คนบอกโหอาจารย์เพอร์เจอร์ป่ะเนี่ย ก็ลองทำดูก็ได้ครับ ผมลองแล้วมัน work นะ ผมรู้สึกมีความสุขขึ้น เพราะฉะนั้นก็ผมไม่มี scientific proof ผมไม่ได้มี ผมไม่ได้ทำงานวิจัยว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่ผมค่อนข้างเชื่อว่าถ้าจิตใจที่มันเบิกเบิกบาน จิตใจที่มันมัน positive เนี่ย มันมันเป็นจิตใจที่มีความสุขโดยตัวของมันเองอยู่แล้ว แน่นอนมันคงไม่ง่ายหรอก ถ้าง่ายทุกคนมีความสุขแล้วในโลก แต่ว่าไม่ง่ายไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ลองลองทดลองดูนะครับ ข้อที่ห้าครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย ปลดปล่อยความคิดว่าเราต้องถูกเสมอ ไอ้ที่โลกเราที่เราทะเลาะกันวุ่นวายกันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็วิตกกังวลอะไรเต็มไปหมดเนี่ย ความเครียดเกิดจากความพยายามที่จะเอาชนะ คือถ้าเราพยายามมากจนเกินไป คือคือความพยายามที่จะเอาชนะเนี่ยมันทำให้เกิดการพัฒนานะ แต่ถ้ามันมากจนเกินไปมันจะเกิดความเครียด อะไรที่มันมากเกินไปมักไม่ดีเสมอครับ เพราะนั้นพอเราพยายามที่จะฉันต้องถูก ฉันต้องเยี่ยม ฉันต้อง perfect มันเกิดความเครียดครับ เกิดความ worry เกิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็มันนำมาซึ่งสุขภาพที่แย่ สุขภาพจิตก็ไม่ไหว เพราะนั้นอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอาชนะ ปล่อยให้คนอื่นเขาชนะไปมั่งก็ได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งในทุกทุกเวทีที่เราแข่ง ทุกคำพูดที่เราทำ บางคนบอกโหพูดจาแบบนี้มันไม่ได้เรื่องอะไร ฉันต้องแก้ให้หน่อย ไม่จำเป็นครับ เพื่ออย่างเพื่อนกันนะบางทีทะเลาะกันในเรื่องที่มันไร้สาระมาก นี่พูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะตัวเองจะแบบดีเด่นกว่าคนอื่นนะ ตอนเด็กๆ ตอนสมัยเรียนหนังสือผมยังจำได้เลย ทะเลาะเรื่องอะไรตอนนี้ยังลืมไปแล้วเลย แต่เป็นเพื่อนที่สนิทนะ แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีก จนกระทั่งปัจจุบันว่าหาตัวไม่เจอละเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ละ แต่ว่าบางทีมันก็น่าเสียดายตรงที่ เฮ้ย มันก็เด็กนะ อย่างอย่างว่า แต่ว่าจริงๆแล้วมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชนะกันทุกเรื่องทุกราวนะ คนที่เป็นสามีภรรยากัน คนที่เป็นคู่ชีวิตกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยบางทีทะเลาะกันเรื่องไร้สาระจริงๆ เรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะว่าเราไม่ยอมกัน นะครับ ยอมมั่งก็ได้ครับ ไม่จำเป็นเลยครับ บางเรื่องปล่อยผ่านมั่งก็ได้นะครับ ข้อที่หกครับ เขาบอกว่าให้เรารู้สึก ดีกับการเป็นตัวของตัวเอง คือถ้าเราไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะชีวิตมันจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เช่นจะทำอะไรเดี๋ยวต้องไปถามคนนั้นก่อน ไปถามคนนี้ก่อน ไปถามคนนู้นก่อนเนี่ยโห ชีวิตยากปะ แล้วบางทีไปถามคนต้องถามคนห้าคนก่อนแล้วห้าคนต้องต้องตกลงไปในทิศทางเดียวกันเราถึงจะทำได้ โอ้โห เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยล่ะ เพราะว่าบางบางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยฉันจะต้องไม่ทำแล้วล่ะ เพราะว่ามีคนไม่เห็นด้วย โอ้ยิ่งคุณไปผูกติดกับความคิดคนอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย คุณใช้ชีวิตลำบาก แล้วก็จะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลอีกเหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันไม่มีใครเห็นเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกเรื่องหรอกใช่ไหม ผมไม่ได้บอกห้ามคุยกับคนอื่นเลยนะ คุยได้ขอความคิดเห็นได้ แต่เป็นตัวของตัวเองครับ หยิบเอาความคิดเห็นเหล่านั้นมาประมวลผล มันมีทั้งข้อดีข้อเสียในทุกอย่างครับ จะเขียนหนังสือดีไหม คนที่เขาชอบเขาก็เชียร์ มาถามผมโมเขียนเลยดี คนที่ไม่ชอบก็ก็ไม่เชียร์ คนก็อย่าไปเขียนเลยเสียเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ใครถูกอะไม่มีใครถูกหรอก เราหยิบออกมาประมวลผลว่าสำหรับเราเราเราคิดว่าข้อดีมันมากกว่าข้อเสียไหมมันคุ้มที่จะทำไหมซึ่งแต่ละคนไม่มีใครตัดสินให้เราได้ ถึงแม้เขาจะพยายามตัดสินให้เรานะเราก็ฟังเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับ เป็นตัวของตัวเองนะ ข้อที่เจ็ดนะ ให้คิดกับตัวเองว่ามันไม่มีใครมานั่งคิดถึงเราตลอดเวลาหรอก คือคนที่แคร์คนอื่นมากๆเนี่ยชอบคิดว่าเขาเรียกว่า spotlight effect คือคิดว่าคนอื่นเนี่ยจะมาโฟกัสที่เราเต็มไปหมดเลย จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยแคร์เราด้วยซ้ำ เอายกตัวอย่างที่เป็น classic case นะ เวลาเราไปนำเสนอผลงาน จะที่ไหนก็ตามเนี่ย ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าคนฟังจะตั้งใจฟังเรามากอะ แล้วเขาจะจับผิดเราทุกทุกคำพูดเลยอะแล้วเกิดเราพูดผิดเนี่ยจะแบบคนมันจะยกมือทันทีว่าไอ้นี่พูดผิดไอ้นี่ไม่ใช่เราจะหน้าแหกกลางเวที ไม่เอาเป็นว่าน้อยมากถ้าจะมีน้อยจริงๆแทบจะไม่เกิดหรอกเอาตรงๆนะ ยิ่งไปพูดเวทีใหญ่เท่าไหร่นะ โอกาสที่คนไม่ฟังจะเยอะเท่านั้นเลยผมบอกให้เพราะอะไร นั่งเล่นมือถือมั่งอะไรมั่งต่อให้เราไปยืนอึ้งอยู่นาทีนึงไม่ไม่พูดอะไรไม่ออกเลยเนี่ย คนก็ไม่แค่ไม่สนใจด้วยซ้ำ หรือถ้าเขาสนใจเอ้ยไอ้นี่แปลกดีเว้ยขึ้นมาแล้วไม่ยอมพูด ผ่านไปไม่เกินวันน่ะลืมแล้วอาจจะกลับไปเล่าให้ที่บ้านฟังเออวันนี้ไปฟังคนที่ present นะเขาคงตื่นเต้นนะเขาพูดไม่ออกเลย แต่เขาไม่พูดเรื่องนี้จนกระทั่งอีกสิบปีข้างหน้ายังพูดเรื่องนี้อยู่หรอกครับไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นเอาตรงๆนะครับคิดแบบนี้แล้วแล้วเราจะสบายใจขึ้นนะ ข้อที่แปดนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเรามัวแต่ที่จะหาให้คนมารับรองเราเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ได้ทำอะไร เขาเรียกว่า external validation คือทำอะไรต้องมีคนมาอวยคนมา อาจารย์นพดลก็เก่งนะเนี่ยอะไรเงี้ย ถ้าผมหวังที่จะต้องทำ ทำแล้วจะต้องมีมี external validation น่ะคือจะต้องมีคนมาชื่นชมมีคนมาเชียร์มีคนมาอะไรเนี่ยผมคิดว่าหลายหลายงานที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้ป่านนี้ผมยังไม่ได้ทำเลย เอาง่ายๆพอดแคสต์เนี่ย ถ้าผมคิดว่าโอ้โหถ้าเป็นชื่ออาจารย์นพดลทำในพอดแคสต์มันต้องปังมันต้องแบบเปิดมาแล้วคนจะต้องแบบฟังกันทั้งประเทศคนจะต้องชอบแบบกรี๊ดกราด ผมจะกล้าเปิดพอดแคสต์ไหม ไม่มีทางเพราะอะไรเพราะเปิดแล้วกลัวแป๊ก กลัวแป๊กแล้วเดี๋ยวเสียหน้าว่าโอ้ยอาจารย์เปิดมาแล้วคนไม่ฟัง แล้วผลจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอะไรเกิดขึ้นครับพอดแคสต์ Nopadol's Story Podcast ก็จะไม่ถือกำเนิดเกิดขึ้นเพราะผมกลัวพังไง ผมต้องการ external validation แต่ที่มันมาถึงได้จนถึงปัจจุบันนี้ มันมาจากการที่ผมไม่ได้กลัวว่าจะมีคนฟังหรือเปล่า พอไม่ได้กลัวก็พูดดิ แล้วพูดแล้วไม่มีคนฟังไหมไม่มีไง ผมบอกได้เลยตอนแรกๆลองไปดูเลยครับ ไม่มีใครฟังหรอกเสียงเสริงก็แบบซ่าสุดขีดเลย แต่พอฟังออกนะ พอฟังออก คนฟังหลักหลักร้อยอะเต็มที่ผมจำไม่ได้แล้วสถิติเปิดครั้งแรกๆเนี่ยเต็มที่หลักร้อยนะครับอาจจะไม่ถึงด้วยอาจจะหลัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ดาวน์โหลดอะไรเงี้ย คือแบบน้อยจริงๆฮะ แต่พอทำแล้วมันสบายใจก็เราไม่ได้ต้องการ external validation ไง ทำแล้วไม่มีคนฟังก็ไม่มีคนฟังดิก็แล้วผมก็บอกทุกๆคนว่าธรรมชาติไหม แล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าคุณไม่ต้องกลัวอายด้วยเพราะว่าตอนแรกไม่มีคนฟัง ซึ่งผมบอกว่าธรรมชาติมันคัดสรรให้เราแล้ว เพราะว่าตอนแรกๆเรามักจะทำไม่ค่อยดีหรอกเพราะเราไม่เคยทำ พอทำไม่ค่อยดีเนี่ย คนฟังก็น้อยก็ดีแล้วไงมันอายน้อยไง ถ้าเกิดสมมุติว่าครั้งแรกที่มาทำแล้วเกิดคนฟังเป็นหมื่นคนเนี่ยอายเยอะนะเพราะว่ายังทำได้ไม่ดี แต่พอเราทำไปเรื่อยๆครับผมทำมันมาทุกวันนะครับทำติดกันมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กว่าตอนละ มาถึงตอนนี้คนก็จะฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราเราไม่ต้องการ external validation มันตั้งแต่แรก เราไม่ต้องการให้ใครมายกย่องตั้งแต่แรก แต่พอเราทำไปเนี่ย คนจะเห็น value และเห็นคุณค่าเราเองครับ ถึงตอนตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ย มันก็มีคนมาชื่นชมนะ มันก็มีคนโอ้อาจารย์เก่งจังโน่นนี่นั่น ก็ดีใจนะ ยอมรับตรงๆว่าดีใจทุกครั้งที่มีคนชมดีใจทุกครั้งแหละ เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดานี่แหละ แต่ว่า เราไม่ต้องการสิ่งนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย มันทำให้เรากล้าทำอะไรหลายๆอย่างเลย เขียนหนังสือก็เหมือนกันนะ ถ้าต้องเกิดว่าโอ้เขียนเล่มแรกแล้วจะต้อง bestseller อันดับหนึ่งเราจะไม่กล้าเขียน เพราะเขียนแล้วเดี๋ยวแป๊กเดี๋ยวแป๊กเดี๋ยวอาย ผมเขียนตอนแรกผมก็ไม่สนใจเลยทำผมเอาเหอะ มีคนอ่านก็ดีใจแล้ว ขอให้เป็นเล่มๆมันมีหยิบจับว่าเฮ้ยหนังสือนี้ผมเขียนเองก็โหภูมิใจไม่รู้จะภูมิใจไงละ แต่พอเราเริ่มเขียนปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คนก็มาติดตามเองนะครับ อันที่ เก้า ครับ เขาบอกว่า ให้เรารู้สึก สบายอกสบายใจได้เลยนะ ที่เราไม่รู้ว่าคนอื่นคิดกับเราว่าไง คือบางคนชอบไปคิดว่าคนอื่นจะคิดกับเราว่าไงนะพอไม่รู้ก็หงุดหงิดใจกังวลใจ เฮ้ยเขาจะคิดกับเราอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ยเปลี่ยนใหม่ เอาเปลี่ยนนิสัยเรานะครับ ไม่รู้ว่าดีแล้ว เอาจริงนะ บางคนก็บอก no news is good news นะครับ ไม่รู้ว่าดีแล้ว เพราะถ้าเกิดสมมติโลกเรามันจะวุ่นวายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราได้ไปรู้ความคิดของคนอื่นหมดอะ แล้วบางทีเราอาจจะผิดหวังเลยก็ได้นะครับ เราไปเจอหน้าเพื่อนแล้วเกิดสมมุติเรามีพลังพิเศษ เราจะรู้สิ่งที่เพื่อนคิดถึงเราตลอดเวลาเนี่ย เราอาจจะเกลียดเพื่อนคนนั้นเลยก็ได้นะ พอเราไปพูดพูดกับเพื่อนบอกเฮ้ยเป็นไงบ้าง แล้วเราไปได้ยินเสียงความคิดในหัวเขาว่า มาทักทำไมว่ารำคาญวะโอ้โห เซ็งปะเซ็งดิ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้นะ เราบอกเฮ้ยเป็นไงบ้างไอ้เพื่อนอาจจะคิดแบบนั้นมาทักทำไมว่ารำคาญวะแต่เพื่อนก็ยิ้มบอกว่าเฮ้ยสบายดีนายเป็นไงแล้วก็บอกเออเราก็โอเควะก็จบเราก็กลับบ้านมีความสุข เพื่อนก็กลับบ้านมีความสุขใช่ปะ ประเด็นคือบางทีไม่ต้องรู้บ้างก็ได้นะไม่ต้องรู้บ้างก็ได้ ไม่ต้องไปกังวลว่าใครเขาจะคิดกับเราแบบไหนยังไงตลอดเวลานะครับ อันอันที่สิบเนาะ ให้เราโฟกัสไปยังสิ่งที่มันสำคัญก่อน บางทีเรื่องมันเล็กๆน้อยๆนะปล่อยผ่าน โอ้ยนี่มันพูดจากับเราแบบนี้ได้ยังไงไม่เคารพเราเลยเลยปล่อยผ่านบ้างก็ได้ครับ มันมีสิ่งที่สำคัญในชีวิตมากกว่าไอ้ความคิดประเภทนี้เยอะแยะมากมายครับ เอาเวลาไปออกกำลังกายดีกว่า เอาเวลาไปอยู่กับคนที่เรารักดีกว่า เอาเวลาไปนั่งดูซีรีส์กับคนที่เราชอบดีกว่า เอาเวลาไปนั่งทำงานที่มันสำคัญสำคัญดีกว่าใช่ไหมดีกว่ามานั่งคิดกังวลเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอ่ะผมพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับนะ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ให้จำไว้ว่าความคิดเห็นของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ ผมชอบข้อนี้มากนะครับ เพราะว่า เราต้องแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราทำได้กับสิ่งที่เราทำไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง การแก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่เป็นจุดอ่อน การทำให้จุดแข็งเราดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เราทำได้ แต่ความคิดของคนอื่นน่ะ เราไปปรับปรุงอะไรเขาไม่ได้เลยครับ เขาคิดยังไงเขาก็คิดอย่างนั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกไปโฟกัสในเรื่องนั้นได้แล้วนะครับ ให้ยอมรับว่า ถ้าเขาจะด่าเรานะ it's your problem it's it's their problem นะ คือมันไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของเขา Nopadol's Story นะ น้อยครั้งนะ แต่ก็มีนะ เราจะเจอ negative นานๆทีจะเจอ negative comment สักทีหนึ่ง เรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ เป็น negative comment ที่มา ผมก็ไม่เข้าใจนะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรืออะไรก็ไม่รู้ในเรื่องที่ผมพูดก็ได้นะ ก็ก็เป็นไปได้ก็จะมี negative comment ผมไม่เคยไปโต้ตอบนะ ไม่เคยไปบอกว่าแกสิผิดฉันถูก งี่เง่าอะไรเงี้ย ผมว่าเสียเวลาผม ผมก็บอกโอเคครับ ก็ขอบคุณ คือถ้ามันเป็นคอมเมนต์ที่มัน negative แต่ว่ามันช่วยให้เราปรับปรุงได้ ผมก็จะขอบคุณเขานะครับ บอกขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะนะครับ แล้วผมก็จะมาปรับปรุง บางทีมีคนคอมเมนต์บอกผมพูดภาษาอังกฤษไม่เพราะไม่ชัด ก็ขอบคุณครับ ก็เราก็ไม่ใช่ native speaker ก็ยอมรับผมก็ไม่ได้เป็นฝรั่งแบบโอ้ภาษาอังกฤษแบบ ใช้คำพูดแบบโอ้โหแบบพูดแล้วฝรั่งจ๋าๆเลยยังทำไม่ได้ไง แต่ก็โอเคก็ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เตือนว่าภาษาอังกฤษเรายังไม่ค่อยสำเนียงยังไม่ได้หรูหราขนาดนั้น ก็โอเค เราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ก็ช่องนี้ก็ไม่ได้เป็นช่องสอนสอนภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะเอาตรงๆนะครับ เพราะนั้นผมก็จะไม่ได้ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ เป๊ะๆอะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะบ่นมาว่าภาษาอังกฤษเยอะไปอ่ะก็เอาไปปรับปรุงว่าเออบางคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำเนาะก็ถ้าจะพูดเนี่ยก็จะพยายามแปลนะครับ พยายามบอกให้เป็นศัพท์ภาษาไทยบ้างอะไรเงี้ย อันนี้คือคอมเมนต์นี่อาจจะมีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ก็มีนะครับ บางคนก็ไม่รู้จะโกรธใครมาจากไหนอะไรก็ไม่รู้นะ บางทีผมรีวิวหนังสือนะ ผมก็เล่าให้ฟังว่าหนังสือเล่มนี้ก็พูดเรื่องนี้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 ให้ฟังอย่างเช่น ผมเล่าวิธีการทำธุรกิจ จากหนังสือเล่มนึงนะ ผมก็มารีวิวนะคนคนคนมาคอมเมนต์ก็มาด่าบอกว่า อาจารย์เคยทำเหรอธุรกิจนี้ไม่เคยไง แต่แต่รีวิวหนังสือให้ฟังไง แต่ว่าไม่เคยทำผมไม่ได้เคยบอกในในตอนไหนเลยนะว่าผมเคยทำอย่างอย่างผมสมมุติเป็นหนังสือของเจฟเบซอส มาทำธุรกิจ อเมซอนเนี่ยผมเอามารีวิว มันไม่ได้แปลว่าผมต้องไปทำงาน อเมซอน นะผมถึงจะมามารีวิวเรื่องนี้ได้อะผมแค่รีวิวบอกให้ฟังว่าเออ อเมซอน ก็ทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ก็อาจจะมีบางคนเนี่ยไม่รู้อะหงุดหงิดหรืออะไรก็ไม่รู้อะเคยอยู่ อเมซอน เหรอมาเล่าเรื่อง อเมซอน เนี่ยก็ไม่เคยนะแต่ว่าอ่านหนังสือมารีวิวให้ฟังไงแต่คนเขียนเรื่อง อเมซอน อาจจะเป็นพนักงาน อเมซอน ก็ได้ไง ประเด็นผมกลับมาคือ ก็ปล่อยเขาเขาว่าไปครับก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณเขาครับหรือหรือถ้าไม่ขอบคุณก็ข้ามไปเลยบางทีมันก็ไม่ไม่รู้จะขอบคุณเรื่องอะไรด้วย <laughs> เพราะไม่มีประโยชน์ก็ก็ข้ามข้ามไปนะครับมันไม่ใช่ปัญหาเรานะครับแต่อะไรที่เราพัฒนาปรับปรุงได้ก็พัฒนาปรับปรุงนะครับ แล้วข้อที่สิบสองนะ พูดจริง พูดในสิ่งที่มันเป็นจริงและทำในสิ่งที่ตรงกับที่เราพูดจบแล้วถ้าถ้าปากกับใจเราตรงกันนะไม่มีไม่มีอะไรเป็นปัญหา ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ดีก็ไม่ดีถ้าเรารู้สึกว่ามันดีก็ดีผมว่าถ้าเราพูดอะไรที่มันมาจากใจเราอะ ปัญหาเกิดน้อย แต่ถ้ามันไม่ได้มาจากใจเราอะมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น คือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้แย่แต่เราไปเชียร์ให้มันดีอย่างเงี้ยไม่ work หรอกนะครับแล้ววันวันนึงเนี่ยคนก็จับได้ว่าโอ้โหนี่มันมันโคตรไม่จริงใจเลย หรือถ้าอะไรเรารู้สึกดีแต่ไปพูดให้มันแย่มันก็คงไม่ใช่เหมือนกันครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นเป็นบทแรกๆเลยนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับเป็น สิบสอง สิ่งที่จะช่วยให้เราลดความ ความกังวลลงนะครับในโดยเฉพาะในเรื่องของความคิดของคนอื่นนะครับที่เราเคยเคยบอกอยู่เสมอว่าคนนั้นจะพูดอะไรคนนี้จะพูดอะไรเนี่ยถ้าเราอยากจะลดความกังวล ในเรื่องความคิดของคนอื่นเนี่ยสรุปให้ฟังเร็วๆอีกทีหนึ่งนะครับข้อแรกนะให้คิดว่า ความกลัว ว่าคนนั้นจะพูดยังไงคนนี้จะพูดยังไงเนี่ยมันคือปัญหานะมันไม่ใช่คำพูดเขาแหละเป็นปัญหาไม่ใช่ความคิดของคนอื่นหรอกที่เป็นปัญหาแต่ความกลัวในความคิดแบบนี้เป็นปัญหานะครับอันที่สองคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดหรอก อันที่สามคือการปฏิเสธมันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีคุณค่า นะบางทีคนปฏิเสธอาจจะไม่รู้จักเราดีพออันที่สี่คือให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้ให้รับรู้ว่าเราต้องการรู้สึกยังไง อันที่ห้าเราไม่จำเป็นต้องถูกในทุกเรื่อง อันที่หก ให้เราเป็นตัวของตัวเอง อันที่เจ็ด ให้เราเตือนตัวเองว่าส่วนใหญ่แล้วคนอื่นเนี่ยไม่ได้คิดถึงตัวเราตลอดเวลาหรอกนะครับ อันที่แปดเราไม่จำเป็นต้องได้รับความชื่นชมยินเยินยอจากคนอื่นเสมอไปในทุกเรื่อง อันที่เก้า ไม่ต้องรู้ว่าคนอื่นคิดยังไงบ้างก็ได้นะครับอันที่สิบให้เราไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญดีกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ อันที่สิบเอ็ด ความเห็นของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ และอันที่ สิบสอง นะครับ พูดปากกับใจตรงกันพูดแล้วก็แสดงในสิ่งที่มันเป็นความจริงนะครับ ก็น่าจะวันศุกร์นะ ลองเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ ไปทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นได้ ก็ผมก็จะดีใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม Nopadol's Story มาโดยตลอดนะครับ วันก่อนเนี่ยแอบไปนี่นี่แอบภูมิใจเล็กๆ แอบโม้ด้วยนะครับ คือไม่ผมไม่ได้ใช้ iPhone นะ ก็ไม่ค่อยได้ติดตาม Apple Podcast Ranking เท่าไหร่นะครับ ในใน Podbean นะผมใช้ Podbean ฟังฟัง Podcast นะครับ Podbean เนี่ยผมรู้ว่ามีคนติดตามเยอะพอสมควร แล้วก็ Ranking มันจะมีนะ Podbean ก็อยู่อันดับแบบอันดับ สี่ อันดับ ห้า ของประเทศอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดีใจดีใจนะครับ ว่าโหมีคนฟังเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นๆก็มีคนมีโอ้ The Standard ไม่ใช่ The Moon อะไรมีคนฟังเยอะกว่าผมมากมายนะ แต่ว่าแค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว แต่วันก่อนไปเล่น iPad เนาะก็เลยไปเห็นไอ้สัญลักษณ์ podcast ก็กดดูเพราะปกติไม่เคยฟัง podcast จาก iPad แต่ iPad มันเป็นของ Apple ไง มันก็มีแอป podcast Apple Podcast แล้วก็ไปดู ranking ดีใจอีกได้อันดับ สี่ เพราะว่าจำได้ว่าครั้งก่อนหน้านู้นมันอันดับ สามสิบ สี่สิบ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าทำ podcast ก็ทำอยู่คนเดียวนี่แหละ อัดอยู่ในห้องที่บ้านธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็นเป็นแบรนด์เป็นอะไรนะครับ ก็โหเฮ้ยฟังเยอะขนาดนี้เลยเหรอดีใจนะครับฝากเลยกลับมาขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับถือโอกาสอันนี้นะครับไม่ไม่จำเป็นว่าท่านต้องฟัง Apple Podcast นะ ท่านฟังช่องไหนก็ได้เอาที่ท่านฟังเถอะ แต่ก็บอกอยู่เสมอว่าสิ่งที่ดีใจกว่าคือท่านได้เอาสิ่งที่ฟังไปใช้ประโยชน์อ่ะอันนั้นอันนั้นดีใจกว่า ranking อีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วเราพบกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.